ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
หนอนบ่อนไส้แจ้งรบพิเศษเขมรบุกยึด5พื้นที่สำคัญ แต่แนวหน้าไทยรู้ทันจับตาลุยเขตชั้นในเผยแล้ว2จุดกลางใจกัมพูชา จากที่มีการรายงานกัมพูชาค่ะขอเจรจาหยุดการปะทะแต่ฝ่ายไทยให้ไปคุยกันที่วงประชุม GBC ภายหลังการประชุมหน่วยความมั่นคงขณะที่ทหารค่ะก็มีการเข้ายึดพื้นที่ได้เป็นจำนวนมากแล้ว แต่ดูเหมือนว่ากัมพูชาจะยังคงเดินหน้าโจมตีไม่ยอมหยุดอย่างจริงจัง ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อ Facebook เดชานฤนาถได้มีการโพสต์ข้อความถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง ซึ่งมีข้อมูลบางช่วงระบุว่าปัญหาใหญ่คือพวกหนอนบ่อนไส้ที่อนุทินจะต้องเร่งแก้เกมกับกลุ่มคนพวกนี้ เพราะตอนนี้แผนการได้เริ่มขึ้นแล้วจากสายข่าวรายงานมาหนึ่งพื้นที่ช่องอานม้าที่กองทัพไทยเขายึดคืนได้ 100% พบว่าคืนนี้เวลา 20:15 น.มีกองกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเขมรได้พยายามที่จะระดมยิงปืนใหญ่มาใส่ฐานที่มั่นของทหาร และมีความพยายามที่จะยิงปืนใหญ่เข้ามาใส่ประชาชนที่เริ่มทยอยกลับมาจากศูนย์อพยพและใช้โดรนบินรบกวนให้ประชาชนแตกตื่น เรื่องนี้เขมรไม่เคยรู้หรอกนอกจากจะต้องมีหนอนบ่อนไส้จากคนไทยคอยส่งข่าวให้เขมรรับรู้ และตอนนี้เริ่มมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง 2. ไม่มีเรื่องบังเอิญที่มีการระดมยิง BM-21 และปืนใหญ่จากทหารเขมรเข้ามาพร้อมกันแทบตลอดแนว ทั้งภูมะเขือเนิน 350 ปราสาทตาควาย เนิน 677 และช่องอานม้า ซึ่งกองทัพในแนวหน้าก็รู้ข้อมูลล่วงหน้ามาหมดแล้ว จึงได้มีการเตรียมรับมือเอาไว้ทั้งหมดเช่นกัน นี่คือแผนการรบแบบพรรคคอมมิวนิสต์ไทยที่เคยใช้กับกองทัพไทยไม่มีผิดเพี้ยนเลย และเดาได้ไม่ยากว่ามาจากแนวคิดของใคร เรื่องนี้จึงเขียนเตือนว่าพรรคการเมืองขายชาติมีอยู่จริง และกำลังเดินเกมยืดเยื้อออกไป พร้อมกับมีการข่มขวัญประชาชนไปในตัวด้วย ถึงเวลาที่อนุทินกับกองทัพไทยต้องเดินเกมใช้แผนรุกเข้าเขตชั้นในของเขมรได้หรือยังในพื้นที่สำคัญเพื่อตั้งฐานที่มั่นขึ้นมาในจุดนั้น นี่คือวิธีเดียวที่เขมรจะรีบวิ่งมาขอเจรจาเอง เริ่มจากปอยเปตกับเกาะกง เชื่อว่าเมื่อกองทัพไทยเขายึดพื้นที่ได้ทั้งหมด ถ้าเขมรไม่รีบมาเจรจาหยุดให้เอานิ้วมาดีดหน้าผากผมได้เลย ล่าสุดวันนี้ค่ะ 23 ธันวาคม 2568 ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้มีการรายงานสถานการณ์ประจำวันที่ 23 ธันวาคม ในช่วงเช้าว่าบริเวณผาหมออีแดงห้วยตามาเรียฝ่ายกัมพูชาได้มีการยิงอาวุธปืนใหญ่จากเนิน 281 เข้าสู่พื้นที่ภูมะเขือ ตรวจพบรถบรรทุก2คันเคลื่อนที่จากบ้านโกมุยรวมถึงมีการยิงปืนใหญ่และจรวดไหลลำกล้อง BM21 เข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทยหลายละลอกกระสุนบางส่วนตกในพื้นที่บ้านภูมิสรอนขณะที่ฝ่ายไทยมีการใช้อาวุธปืนใหญ่และปืนคอยิงตอบโต้บริเวณผาหมออีแดงและช่องอานม้าเพื่อทำลายเส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์และกำลังพลของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนไทยตรวจพบโดรนขนาดใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาบินจากภูมะเขือไปยังผาหมออีแดงเพื่อตรวจดูสภาพพื้นที่ของฝ่ายไทย
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด